ทุกคนวันนี้เราก็จะพามา match เสื้อยืดธรรมดาให้ดูเก๋ไม่ซ้ำใคร เพราะว่าหันไปทางไหนก็เจอแต่เสื้อยืดฟอกแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะ ตอนนี้คือถ้าเราจะเอามาใส่กับกางเกงยีนหรือไม่กระโปรงเฉยๆมันก็จะดูแบบธรรมดาไง เพราะคนใส่เยอะแล้ว วันนี้เราก็จะพามา match นะคะกับ กางเกงเสือ เพราะว่าเทรนด์ช่วงนี้น้องเสือเรายังอยู่เนาะ นี่เราใส่กับกางเกงเสือแบบนี้นะ อันนี้เป็นของ Hop So นะคะ ซื้อมานานแล้วเนาะ แล้วก็แบบเพิ่ม layer ด้วยการเอาเดรสแบบมุ้งๆมาใส่นะคะ อันนี้เป็นของ Other นะ ซื้อมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ของคุณฟ้าสาริกาตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือซื้อมานานมากแล้วก็คือยังไม่เคยใส่ ก็คือเอามา match กันทุกคนคือแบบใส่ออกมาแล้วมันน่ารักมาก เห็นปะแค่เสื้อยืดตัวเดียวเราเอามา match อย่างเงี้ยเราก็คือคนเก๋แล้ว แล้วก็เพิ่ม accessory แบบสีเงินนะคะต่างหูห่วงแบบนี้ก็คือไม่ได้ใส่นานมากแล้ว ก็เลยมา match แล้วบวกกับแบบฉันมีสร้อยอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยเอามา match นะพวกเธอมันก็แบบเออมันก็มีความจึ้งความอะไรเนาะเห็นปะแค่แบบเสื้อยืดธรรมดาพอเรา mix and match เข้าไปมันก็จะเก๋ และฉันก็จะเพิ่มกิมมิคอีกอย่างหนึ่งให้มันดูเก๋ดูป๊อปขึ้นมาอีกด้วยการใส่รองเท้าสีแดงจ้ะเป็นแบบรองเท้าแบบตุ๊กตาปะเขาเรียกเหมือนรองเท้านักเรียนอะ เนี่ยพวกยูพอใส่ออกมาแล้วคือแบบ มันทำให้ลุคของเราดูมีอะไรเห็นปะเออด้วยความรองเท้าแดง แต่ตอนนี้ฉันลังเลว่าฉันจะถือกระเป๋าดำ ตัวนี้ หรือว่ากระเป๋าสีแดงตัวนี้ให้มัน match กับรองเท้า ทุกคนคิดว่าไง ทุกคนช่วยเราแบบคิดหน่อยว่าเราควรแบบถือใบนี้ หรือว่าใบนี้